ตำนานการสร้างโลกมีอยู่ในหลายศาสนาและวัฒนธรรมทั่วโลก ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อและค่านิยมของแต่ละสังคม ต่อไปนี้คือตำนานการสร้างโลกจากศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆ หนึ่ง ศาสนาคริสต์และยูดาย พระคัมภีร์ไบเบิล ตำนานการสร้างโลกตามพระคัมภีร์ไบเบิลปรากฏในหนังสือปฐมกาล เจเนซิส ซึ่งเป็นหนังสือเล่มแรกของพระคัมภีร์ ทั้งศาสนาคริสต์และยูดายยึดถือเรื่องนี้เป็นหลักความเชื่อสำคัญ ต่อไปนี้คือรายละเอียดของการสร้างโลกตามพระคัมภีร์ไบเบิล การสร้างโลกในหกวัน พระเจ้าทรงสร้างโลกและจักรวาลในหกวัน และพักผ่อนในวันที่เจ็ด แต่ละวันมีการสร้างสิ่งต่างๆ ดังนี้ วันที่หนึ่ง แสงสว่างและความมืด พระเจ้าทรงสร้างแสงสว่างและแยกความสว่างออกจากความมืด พระองค์เรียกความสว่างว่าวัน และเรียกความมืดว่าคืน วันที่สอง ท้องฟ้าและน้ำ พระเจ้าทรงสร้างท้องฟ้าหรืออวกาศเพื่อแยกน้ำบนฟ้าจากน้ำบนพื้นดิน วันที่สาม แผ่นดิน ทะเล และพืชพันธุ์ พระเจ้าทรงรวบรวมน้ำให้เป็นทะเลและมหาสมุทรและให้แผ่นดินแห้งปรากฏขึ้น พระองค์ทรงสร้างพืชพันธุ์ต่างๆ บนแผ่นดินรวมทั้งหญ้า ต้นไม้ และพืชที่ออกผล วันที่สี่ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาว พระเจ้าทรงสร้างดวงอาทิตย์เพื่อปกครองกลางวัน และดวงจันทร์เพื่อปกครองกลางคืน พระองค์ทรงสร้างดวงดาวเพื่อเป็นเครื่องหมายสำหรับฤดูกาล วันและปี วันที่ห้า สัตว์น้ำและนก พระเจ้าทรงสร้างสัตว์น้ำทุกชนิดรวมทั้งปลาและสัตว์ทะเลอื่นๆ พระองค์ทรงสร้างนกทุกชนิดให้บินบนท้องฟ้า พระเจ้าทรงอวยพรสัตว์เหล่านี้ให้เพิ่มจำนวนและเติมเต็มโลก วันที่หก สัตว์บกและมนุษย์ พระเจ้าทรงสร้างสัตว์บกทุกชนิด เช่น สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า และสัตว์เลื้อยคลาน พระองค์ทรงสร้างมนุษย์โดยสร้างชายคนแรกชื่ออาดัมจากผงคลีดิน และสร้างหญิงคนแรกชื่อเอวา จากซี่โครงของอาดัม พระเจ้าทรงมอบหมายให้มนุษย์ดูแลโลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด วันที่เจ็ด การพักผ่อน หลังจากการสร้างโลกเสร็จสิ้น พระเจ้าทรงพักผ่อนในวันที่เจ็ด และทรงอวยพรวันนี้ให้เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ สอง ศาสนาฮินดู ในศาสนาฮินดู การสร้างโลกเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรอันไม่มีที่สิ้นสุดของการสร้าง การรักษา และการทำลาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าหลักสามองค์ ในตรีมูรติ พระพรหมผู้สร้าง พระวิษณุผู้รักษา พระศิวะผู้ทำลาย ตำนานการสร้างโลก ศาสนาฮินดู เริ่มต้นจากความว่างเปล่า ในตอนแรกมีเพียงพอมัน ซึ่งเป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ และไม่มีรูปแบบ หนึ่ง พระพรหมสร้างโลก พระพรหมถือกำเนิดจากดอกบัวที่งอกออกมาจากพระนาภีหรือสะดือของพระวิษณุ จากนั้นพระพรหมทรงสร้างโลกและจักรวาลจากหิรัญยครรภ์หรือไข่ทองคำ พระพรหมทรงแบ่งไข่ทองคำออกเป็นสองส่วน ส่วนบนเป็นสวรรค์หรือสวรรค์โลก ส่วนล่างเป็นโลกหรือภูโลก สอง การสร้างชีวิต พระพรหมทรงสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆ รวมทั้งมนุษย์จากส่วนต่างๆ ของร่างกายของพระองค์ วัฏจักรของโลก โลกและจักรวาลในศาสนาฮินดูไม่ได้ถูกสร้างเพียงครั้งเดียว แต่เกิดขึ้นและแตกสลายเป็นวัฏจักรหรือกัลป์ ซึ่งแต่ละกัลป์มีอายุประมาณ สี่พันสามร้อยยี่สิบ พันล้านปี เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของกัลป์ พระศิวะจะทำลายโลกเพื่อให้พระพรหมสร้างขึ้นมาใหม่ สาม ตำนานกรีก ตำนานการสร้างโลกของกรีกโบราณ เริ่มต้นจากความว่างเปล่าและความสับสนวุ่นวาย ซึ่งเรียกว่า เคออส จากนั้นสิ่งต่างๆ ก็ค่อยๆ เกิดขึ้นตามลำดับ หนึ่ง เคออส ในตอนแรกมีเพียงความว่างเปล่าและความสับสนวุ่นวาย สอง กำเนิดเทพเจ้าแรกเริ่ม จากเคออสเกิดเทพเจ้าแรกเริ่ม ห้า องค์ หนึ่ง ไกอา เทพีแห่งแผ่นดิน สอง ทาทารัสแห่งความมืดและขุมนรก สาม อีรอส แห่งความรักและความปรารถนา สี่ อีเรบัส แห่งความมืด ห้า นิกซ์ แห่งราตรี สาม ไกอาสร้างยูเรนัส ไกอาสร้างยูเรนัส เทพแห่งท้องฟ้า เพื่อเป็นคู่ของเธอ สี่ กำเนิดไททัน ไกอาและยูเรนัสให้กำเนิดไททัน ซึ่งเป็นเทพรุ่นแรก ห้า โครนัสโค่นยูเรนัส โครนัส หนึ่งในไททัน ได้โค่นอำนาจของยูเรนัส และกลายเป็นผู้ปกครองโลก หก กำเนิดเทพโอลิมปัส โครนัสและรีอาให้กำเนิดเทพโอลิมปัสรุ่นแรก เช่น ซุส โพไซดอน และฮาเดส เจ็ด สงครามไททัน ซุสและพี่น้องทำสงครามกับไททันและได้รับชัยชนะ จากนั้นซุสกลายเป็นเทพเจ้าสูงสุดแห่งโอลิมปัส สี่ ตำนานจีน ตำนานการสร้างโลกของจีนมีหลายอย่าง แต่หนึ่งในตำนานที่รู้จักกันดี คือเรื่องของปันกู ผู้สร้างโลกจากไข่จักรวาล ในตอนแรกมีเพียงความว่างเปล่าและความมืดมิด จนเกิดไข่จักรวาล ซึ่งภายในมีปันกูหลับอยู่ ปันกูตื่นขึ้น และแยกไข่จักรวาลออกเป็นสองส่วน ส่วนบนกลายเป็นท้องฟ้า หยาง ส่วนล่างกลายเป็นแผ่นดิน หยิน การขยายตัวของโลก ปันกูยืนค้ำฟ้าและแผ่นดินไว้ โดยแต่ละวันฟ้าสูงขึ้นสิบฟุต และแผ่นดินหนาขึ้นสิบฟุต การสิ้นชีวิตของปันกู หลังจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน ปี ปันกูเสียชีวิตและร่างกายของเขากลายเป็นส่วนต่างๆของโลก ลมหายใจกลายเป็นลมและเมฆ เสียงกลายเป็นฟ้าร้อง ดวงตากลายเป็นดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เลือดกลายเป็นแม่น้ำและทะเล เนื้อกลายเป็นดินและภูเขา กระดูกกลายเป็นแร่ธาตุ ขนกลายเป็นพืชพันธุ์ ห้า ตำนานนอร์ส ตำนานการสร้างโลกของชาวนอร์สหรือไวกิ้ง เริ่มต้นจากความว่างเปล่าและความเยือกแข็ง ซึ่งเรียกว่ากินนุงกากับ จากนั้นโลกก็ค่อยๆถูกสร้างขึ้นตามลำดับดังนี้ ในขั้นตอนแรกมีเพียงความว่างเปล่าที่เรียกว่ากินนุงกากับ ซึ่งมีสองขั้วตรงข้ามกัน นิฟเฮม แดนแห่งความเย็นและน้ำแข็ง มุสเพลเฮม แดนแห่งไฟและความร้อน เมื่อความร้อนและความเย็นมาบรรจบกัน น้ำแข็งจากนิฟเฮมละลายและกลายเป็นหยดน้ำ ซึ่งกลายเป็นยิมี ยักษ์ตัวแรก และวัววิเศษ วัววิเศษกินน้ำแข็งและสร้างบุรี เทพรุ่นแรก บุรีให้กำเนิดโบ และโบให้กำเนิดเทพโอดิน วีลี และเว โอดินและพี่น้องสังหารยิมีและใช้ร่างของเขาสร้างโลก เนื้อของยิมีกลายเป็นแผ่นดิน เลือดกลายเป็นทะเลและมหาสมุทร กระดูกกลายเป็นภูเขา กะโหลกศีรษะกลายเป็นท้องฟ้า สมองกลายเป็นเมฆ โอดินและพี่น้องพบท่อนไม้สองท่อนบนชายหาดและให้ชีวิตกับพวกมันโดยการเป่าวิญญาณเข้าไป ท่อนไม้กลายเป็นมนุษย์คู่แรกชื่ออัสเพศชายและเอมบราเพศหญิง โอดินและเทพอื่นๆสร้างโลกทั้งเก้าซึ่งประกอบไปด้วยวานาเฮม เป็นดินแดนของเทพเจ้าแห่งธรรมชาติและความเจริญรุ่งเรืองหรือเทพเจ้าวาเนียที่มีการปกครองอย่างสงบและเชื่อมโยงกับธรรมชาติรวมถึงความสมดุลของโลก เช่น พืชพันธุ์และความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งพระเจ้าหลักของวานาเฮมได้แก่เฟรย่าและเนิร์ด อาฟเฮม ดินแดนแห่งแสง เป็นบ้านของเอลฟ์แห่งแสง พวกเขามีความงามและพลังจากแสง สถานที่นี้เต็มไปด้วยความงดงามและแสงสว่างในทุกๆมุม เหล่าเอลฟ์ในดินแดนนี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเทพเจ้าของแสงและความดี มุสเพลเฮม มุสเพลเฮม คือดินแดนแห่งไฟและความร้อน ที่อยู่ของยักษ์ไฟ ซึ่งมีพลังร้ายแรง มันเต็มไปด้วยไฟลุกลามและความร้อน พวกยักษ์ไฟ มีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์แร็กนาร็อกเมื่อพวกเขาเข้ามาทำลายโลก มิดการ์ด มิดการ์ดเป็นโลกของมนุษย์ เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ซึ่งอยู่ตรงกลางของจักรวาล ในตำนานนอร์ส มิดการ์ดถูกปกป้องจากเทพเจ้าอาเซอร์ โดยเฉพาะโอดิน ธอร์ และเทพอื่นๆ ผ่านสะพานที่เชื่อมโยงกับแอสการ์ด สวาร์ทอันเฮม สวาร์ทอันเฮม คือดินแดนแห่งเอลฟ์มืด หรือดวาร์ฟ พวกเขามีทักษะยอดเยี่ยมในการทำอาวุธและสิ่งของที่มีความพิเศษมากมาย โดยเฉพาะเครื่องมือที่ช่วยเทพเจ้าในการทำสงครามและผจญภัย โยทันเฮม เป็นดินแดนของยักษ์ที่มักจะเป็นศัตรูของเทพเจ้าและมนุษย์ พวกเขามีพลังมหาศาลและเป็นอันตรายต่อโลกของเทพเจ้า ยักษ์ในโยทันเฮมมักจะมีบทบาทในการท้าทายเทพเจ้าและสร้างปัญหาต่างๆ ในตำนานนอร์ส แอสการ์ด แอสการ์ดเป็นดินแดนของเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เอเซอร์ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเทพเจ้าหลักๆ เช่น โอดิน ธอร์ เฟย่า แอสการ์ดเป็นสถานที่ที่มีป้อมปราการที่แข็งแกร่งและสะพานที่เชื่อมต่อกับมิสการ์ด เฮลเฮม เฮลเฮม คือดินแดนแห่งความตาย ปกครองโดยเทพีเฮล ลูกสาวของโลคี มันเป็นที่พักของวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตไปโดยไม่ได้รับการยอมรับจากพระเจ้า ในตำนานเชื่อว่าเฮลเฮมเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและความทุกข์ นิฟเฮม นิฟเฮมเป็นดินแดนแห่งความหนาวเย็นและหมอก เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมืดและความเย็นจัด มันเป็นบ้านของเฮล และยังมีความเกี่ยวข้องกับการสร้างโลกในตอนแรก ซึ่งเต็มไปด้วยความหนาวและน้ำแข็ง
หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ